พี่น้องที่เคารพครับ ตั้งแต่บ่ายของวันที่ 10 เมษายน พวกผมประสานงานกับพรรคพวกที่เวทีผ่านฟ้า รู้ว่าทหาร กำลังจะเคลื่อนกำลังมา พวกผมอยู่ราชประสงค์ ประเมินสถานการณ์ ว่าเป้าจริงๆวันนั้นคือราชประสงค์ เพราะรัฐบาลพูดตลอด ว่าให้ยุบราชประสงค์และมารวมผ่านฟ้าอย่างเก่า หมายความว่าเขาไม่ต้องการผ่านฟ้า ต้องการราชประสงค์ จนในที่สุด เมื่อได้รับรายงาน ว่ามีการใช้กระสุนจริงก็เลยชวนแกนนำบางส่วนมาจากราชประสงค์มาช่วยพี่น้องเราที่ผ่านฟ้าพี่น้องครับผมมาถึงในราตรีที่มืดมิด ไม่มีแสงดาว ไม่มีแสงจันทร์ มีแต่เสียงแผดลั่นของกระสุนสังหารแต่คนเสื้อแดงยังนั่งอย่างสงบอยู่หน้าเวทีราวกับจะท้าทายมัจจุราชทุกคนที่กำลังเคลื่อนเข้ามา ทุกคนที่ตายมือเปล่า นอนสิ้นลมหายใจกลางถนน5 ทุ่มเศษเสียงปืนรอบบริเวณ เงียบสงบลงแล้ว แต่ที่ดังยิ่งกว่าเสียงปืนก็คือเสียงร่ำไห้กรีดร้องอึงคะนึง ของประชาชนผู้สูญเสีย ผมอยู่หลังเวทีผ่านฟ้า ต้องโอบกอด ต้องให้ไหลบา ซับคราบน้ำตาของญาติมิตร ของครอบครัวเพื่อนเราผู้จากไป ผมสารภาพกับท่านว่า นั่งรถจากราชประสงค์มาผ่านฟ้า ผมคิดมาตลอดทางว่าเมื่อมาถึงที่นี่ พอรู้สถานการณ์แล้วผมจะตัดสินใจยังไง หนึ่ง ยุติความรุนแรงทั้งหมด หยุดการเผชิญหน้าหยุดเสียงปืนหยุดการเข่นฆ่าแล้วค่อยว่ากัน หรือสอง ปลุกพี่น้อง ให้เดินหน้าเผชิญหน้าต่อไป มีการเข่นฆ่าเผชิญหน้าสังหาร แต่ในที่สุดรัฐบาลก็อาจจะโค่นล้มลงภายในเช้ามืดของวันที่ 11 เมษายน แต่พี่น้องครับ ความคิดแรกเนี่ยผมคิดจบ คือ หยุดการเข่นฆ่า ก็เท่ากับหยุดการสูญเสีย แต่ความคิดที่สองนี่แหละครับ ผมคิดไม่จบถ้าเดินไปต่อต้องตายกันกี่คนแล้วถ้าคนตายไม่ใช่เรา เราจะยืดอกกับชัยชนะที่แลกมากับความตายของประชาชนได้อย่างไร ตัดสินใจเจรจากับฝ่ายรัฐบาล ยุติความรุนแรงยุติความตายชัยชนะยังไม่ต้องคิด เราไม่เคยมีความต้องการ เอากองศพประชาชนมาเป็นบันไดขึ้นไปสู่ชัยชนะ แค่มาเรียกร้องให้รัฐบาลที่รวมหัวกับอำนาจนอกระบบปล้นประชาชนเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องมีใครตาย หลังจากเหตุการณ์ยุติลง ผมก็ได้ทราบว่ามีนายทหารตาย ญาติพี่น้องของพลทหารที่ตาย โปรดได้ยินเถอะ ผมพูดในนามตัวแทนของคนเสื้อแดง ว่าเราเสียใจ กับความตายของพวกคุณ เราไม่ได้สาใจ แล้วเราไม่ได้อยากให้พวกคุณตายเพิ่ม ไม่ใช่ว่าประชาชนตาย20ทหารต้องตาย30ไม่ใช่เราจะประสงค์ความตายของคุณไปเพื่ออะไรในเมื่อรากแท้ของคุณก็คือประชาชนคุณก็คือพวกเดียวกับเราตั้งแต่ต้น แต่กลายเป็นว่า คนเสื้อแดงมันเป็นพวกป่าเถื่อน กลายเป็นว่าคนเสื้อแดงเป็นพวกกระหายเลือด ทำแม้แต่กระทั่งฆ่าทหารฆ่าเจ้าหน้าที่แล้วฆ่ากันเอง เพื่อให้ได้ชัยชนะทางการเมือง ผีหาซาตานตนไหน ไปเข้าสิงให้นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ให้นายชวนหลีกภัย ให้นายสุเทพเทือกสุบรรณมีความคิดเช่นนี้แล้วพูดออกมาเช่นนี้พูดได้ยังไงว่าเสื้อแดงที่ตายเพราะฆ่ากันเองเพราะวิ่งเข้าไปหากระสุนพูดได้ยังไงหัวใจของพวกคุณเป็นผีหาซาตานหรืออย่างไร14 ตุลาผู้เข็นฆ่าต้องพ้นไป6 ตุลาผู้เข็นฆ่าต้องพ้นไป พฤษภาผู้เข็นฆ่าต้องพ้นไป พฤษภา 53ผู้เข็นฆ่านอกจากไม่พ้นไปแล้วยังอยู่ลอยหน้าลอยตาเหยียบหัวใจคนไทยได้ถึง1 ปีเต็ม แบ็คใหญ่มากหรือยังไง แล้วแบ็คใหญ่ๆที่ว่าเนี่ย ฆ่าประชาชนได้โดยไม่ต้องชายตาแลเลยหรือยังไง คุณหยุดได้แต่เพียงลมหายใจแต่คุณฆ่าอุดมการณ์และจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของประชาชนไม่ได้เพราะมันได้ลุกขึ้นแล้วมันได้เติบโตแล้วมันได้ขยายตัวไปแล้วทางแผ่นดิน วันที่บ้านเมืองนี้เป็นประชาธิปไตยความกล้าหาญของพวกเขาจะถูกยกชูให้ลอยเด่นพร้อมๆกับการเหยียบย่ำความอยุติธรรมและอำมหิตของผู้เข็นฆ่าให้จมดิ่งอยู่ในกับกันของความมืดดำตลอดไป เราเคยรักใครต่อใครหลายคน เมื่อรัก ก็มั่นใจ เมื่อรัก ก็เชื่อใจ ใครจะไปนึกล่ะ ว่าคนที่รัก เขาจะไม่รักเรา ผมจึงบอกว่าความรัก ทำให้คนตาบอด แต่ความตายมันทำให้คนตาสว่าง แล้วขอให้ได้คิดนะครับ ว่าคนเสื้อแดงไม่ใช่ศัตรู ไม่ต้องฆ่า คุยกันรู้เรื่อง เข้าใจความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง แล้วอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนั้นให้ได้ เราก็เป็นคนไทยเรารักบ้านรักเมือง ไม่ต้องการความขัดแย้งไม่ต้องการการเข่นฆ่า ทำไมไม่ยอมเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง ทำไมไม่ยอมเข้าใจความเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก ทำไมไม่สูดเอากลิ่นไอสายลมแห่งความเปลี่ยนแปลงที่พัดโบกไปทั่วโลกอาหรับ ที่พัดโบกไปทั่วตะวันออกกลางทำไมต้องสำรอกเอาความอำมหิตมาฆ่าประชาชนครั้งแล้วครั้งเล่าทำไม ผมอยากจะพูดอย่างนี้ แล้วอยากจะส่งเสียงนี้ แล้วไอ้เสียงที่ผมกำลังจะพูด มันดังก้องไปทั้งทั่วประเทศไทย ได้ยินไปถึงทุกซอกทุกมุมของประเทศ เข้าหูทุกหู ที่กำลังคิดว่า ประชาชนพวกนี้สมควรแล้วที่ถูกฆ่า ประชาชนพวกนี้สมควรตาย ชีวิตของคนพวกนี้ มันไม่ควรค่าสำหรับการพูดถึง เท่ากับการพูดถึง ตึกรามอาคารที่ถูกไฟไหม้เสียหาย พี่น้องที่เคารพครับ ใครจะจงใจมองข้ามชีวิตประชาชน ก็ให้เขาแสดงออกมา แต่สำหรับผม สำหรับเรา สำหรับคนที่เป็นประชาชนด้วยกันเราลืมสิ่งนี้ไม่ได้ เรามองข้ามสิ่งนี้ไม่ได้ ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ผมอยากจะส่งเสียงไปบอกท่าน เพื่อต่อไปท่านจะได้ไม่ลืม ว่าประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ได้ยินไหมวะประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ยังเฉยอยู่ได้ยังไงวะประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ตื่นหรือยังตื่นหรือยังประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน ไม่ต้องเห็นใจไม่ต้องสงสารแต่ประชาชนถูกฆ่าตาย ประชาชนถูกยิงในเขตอภัยทาน